เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ฟื้นฟูสู่ความยั่งยืน วิกฤตมหาอุทกภัยที่เราเจอครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ร้ายแรงมากๆเลย สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาล ถ้าเทียบแล้วหนักกว่าสึนามิเนี่ยหลายสิบเท่าตัว เพราะว่าแถบพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ยกว้างกว่ากันเยอะ สึนามิแค่ชายชายทะเลสองจังหวัดสามจังหวัดนี้ใช่ไหม นี่เราเองทั้งแถบเลย โดยเฉพาะจู่โจมกรุงเทพศูนย์กลางของประเทศด้วย แล้วก็ยืดเยื้อยาวนานเป็นเดือนๆเนี่ย การฟื้นฟูประเทศเป็นเรื่องใหญ่ ถามว่าทำยังไงถึงจะฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถนำประเทศไทยไปสู่ความเจริญได้อย่างยั่งยืน ขอฝากหลักธรรมไว้หมวดหนึ่งในพระพุทธศาสนา จริงๆใช้ได้ไม่เฉพาะการฟื้นฟูนะ จะเป็นการแก้ปัญหา จะเป็นการทำงานเป็นหมู่คณะยังไงใช้ได้หมดเลย คือหมวดธรรมที่เรียกว่าอปริหานิยธรรมเจ็ดประการ คำแปลของคำว่าอปริหานิยธรรมคือธรรมที่เมื่อปฏิบัติแล้วจะไม่มีความเสื่อมเลย เจริญอย่างเดียว หมู่คณะไหน สังคมใด ประเทศชาติใด อยู่ร่วมกันด้วยอปริหานิยธรรมแล้วเราก็ต้องบอกว่าเจริญอย่างเดียว เจ็ดข้อนี้มีอะไรบ้าง เรามาไล่ดูกันนะ อันที่หนึ่งคือท่านบอกว่ามันประชุมเนืองนิด คือต้องคุยกันบ่อยๆ ข้อที่สองคือเมื่อประชุมเนี่ยให้พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมพร้อมเพรียงกันเลิก แล้วพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์พึงทำ ถ้าคุยในหมู่สงฆ์พระองค์เทศน์ให้พระฟังก็บอกว่าสิ่งที่สงฆ์พึงทำ ถ้าในแง่ประเทศชาติคือทำกิจที่สังคมพึงทำ คือทำตามมติที่ประชุมนั่นเอง ถามว่าสองข้อนี้สำคัญยังไง คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ข้อมูลการรู้เท่ากันเนี่ยสำคัญมากเลย ถ้าข้อมูลกระจัดกระจายถึงเวลาต่างคนต่างงง มันเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายไม่เกิดพลัง จะเกิดพลังได้จะต้องเอาข้อมูลทุกคนมารวมกัน ผู้เกี่ยวข้องมาประชุมกัน เอาข้อมูลมาแชร์กัน แล้วก็สรุปแนวทางมาตรการว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไร พอเข้าใจชัดเจนตรงกันปั๊บ ก็แยกย้ายกันไปทำตามมติที่ประชุม เดี๋ยวมีข้อมูลใหม่เข้ามา ทำไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราคิดไว้ หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาคุยกันอีก สรุปเสร็จปั๊บไปทำต่ออีก ถ้าอย่างนี้แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จะได้อย่างนี้การประชุมต้องพร้อมเพรียงด้วยนะ ถึงคราวคนนี้เข้าคนนั้นไม่เข้า มาช้ามาสายรอกันไปรอกันมาเสียเวลาด้วย แล้วบางทีคนที่เป็นคีย์หลักไม่อยู่ปั๊บข้อมูลไม่ครบ คนอื่นที่มารอก็เสียเวลา ประชุมแล้วก็สรุปยาก เพราะว่าคนที่เป็นข้อมูลหลักเรื่องนั้นไม่อยู่นี่เป็นต้น ดังนั้นต้องประชุมบ่อยๆ แล้วก็พร้อมเพรียงกันประชุมด้วย มีมติยังไงพร้อมเพรียงกันปฏิบัติ อย่างนี้แล้วก็กระบวนการแก้ปัญหาจะมีประสิทธิภาพมาก ข้อที่สามท่านกำชับอีกว่า ไม่บัญญัติสิ่งที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติ แล้วก็ไม่เพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติเอาไว้แล้ว ถ้าสรุปในเชิงปฏิบัติของสังคมก็คือว่า ให้ทำอะไรเนี่ยทำตามกติกาตามหลักตามเกณฑ์ กติกาหมู่คณะของสังคมของประเทศชาติมียังไงว่าไปตามนั้นสถานการณ์พิเศษจำเป็นต้องใช้ประกาศพิเศษอะไรยังไงก็ว่าไปตามนั้นแต่ทุกคนเนี่ยเล่นตามกติกาไม่นอกกติกา ถ้าทุกคนว่าไปตามกติกาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นกติกาเดียวกันแต่ถ้าเกิดต่างคนต่างทำตามอำเภอใจมันจะกลายเป็นกติกาส่วนตัวซึ่งไม่ตรงกติกาคนอื่นมีปัญหาแล้ว ถึงเวลาปั๊บงานจะไม่ประสานกันเพราะว่ามันกติกาคนละฉบับต่างคนต่างคิดกติกาตัวเองอย่างนี้ไปยาก ต้องเป็นกติกาเดียวกันจำเป็นต้องทำยังไงคุยกันเสร็จเรียบร้อยปั๊บสรุปปั๊บปั้งเดินหน้าเลย นี่เป็นอย่างนั้น ข้อที่สี่คือเคารพผู้ใหญ่ในที่ประชุม ที่ประชุมไหนก็ตามถ้าเกิดไม่เคารพผู้ใหญ่นะไม่เคารพประธานแล้วแล้วก็มันสรุปไม่ได้ ถึงคราวต่างคนต่างคิดจะให้ความคิดทุกคนตรงทียากผู้ใหญ่ต้องฟัง แล้วสามารถสรุปประเด็นได้พอถึงคราวเคาะแล้วเนี่ยทุกคนก็โอเคแล้วปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็น่าเดินได้แต่ตอนถกกันเนี่ยเต็มที่นะมีข้อมูลยังไงมีความเห็นยังไงว่ากันเต็มที่เลยแต่ถึงคราวพอสรุปปั้งปั๊บเนี่ยผู้ใหญ่เคาะแล้วต้องหยุด แล้วก็ฟัง งั้น leader ผู้ใหญ่ที่เป็นประธานที่ประชุมก็สำคัญมากๆเพราะเป็นผู้นำหมู่นำคณะ ถ้านำไปถูกทางทุกอย่างก็จะโอเคเลย ข้อที่ห้าคือ ไม่ลุแก่อำนาจความอยาก คือแต่ละคนไม่มี hidden agenda เอาความอยากส่วนตัวตัวเองเข้ามา ถ้าเอาความอยากเป็นตัวตั้งปั๊บเนี่ย คุยสิบคนร้อยคนต่างคนต่างก็มีความอยากตัวเองแล้วก็มันสรุปไม่ลง เพราะการจะสรุปมันไม่ได้เอาถูกเอาผิดเอาเหตุเอาผลละแต่เอาตามผลประโยชน์ตัวเองไปที่ตั้งอย่างนี้แล้วสรุปลงยากแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่เอาความอยากตัวเองไปที่ตั้ง ความอยากจะมีไหมมีอยู่แต่ไม่รู้แก่อำนาจความอยาก คือไม่ปล่อยให้ความต้องการส่วนตัวมาครอบงำทุกคนตั้งเป้าตรงกันว่าจะเอาประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อส่วนรวมไปที่ตั้ง ถ้าอย่างนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเถอะเอาข้อมูลมาแชร์กันถกกันไปถกกันมาดูเหตุดูผลเดี๋ยวจะสรุปได้ แล้วถ้าเกิดว่าจริงๆนะ ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเนี่ยชาวบ้านที่นี่บอกขอให้เปิดประตูน้ำ เพราะว่าถ้าปิดอยู่เขาอยู่ทางเหนือน้ำพอประตูน้ำไม่ยอมเปิดเขารู้สึกว่าน้ำมันขังที่เขาเปิดไม่เปิดไม่ยอมเอาค้อนทุบแล้วเนี่ยจะให้เปิดให้ได้ ส่วนเปิดเสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างจะเสียหายยังไงช่างมัน ฉันจะพอใจผลประโยชน์ของฉัน ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้หมดแต่ละกลุ่มคิดอย่างนี้หมดทะเลาะกันตายทั้งประเทศเลย เพราะจะแก้ปัญหาโดยไม่ให้มีผลกระทบกับใครเลยเนี่ยมันยาก งั้นต้องดูภาพรวมบางทีเห็นรู้สึกน้ำอั้นที่เราเปิดประตูน้ำจะได้ลดลงมันอาจจะลดลงสัก สองสาม เซนเพราะมันก็ยังมีของใหม่มาเรื่อยๆนะแต่ความเสียหายปลายทางที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมหาศาลไม่คุ้มกันเลย แต่ถ้าเกิดแต่ละคนรู้อำนาจความอยากจะเอาจะเอาแล้วก็กระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยจะยากมากๆคิดดีแสนดีวิเศษยังไงอย่างเงี้ยจะโอเคมากเลยแต่ผลกระทบเกิดขึ้นปั๊บชาวบ้านกลุ่มนี้ไม่ยอมคนกลุ่มนั้นไม่ยอม แกนนำชุมชนไม่ยอมแล้วขึ้นมาปั๊บเนี่ยต่างฝ่ายต่างคิดถึงประโยชน์ของตัวเองของหมู่พวกตัวเองเป็นหลัก อย่างนี้แก้ปัญหา ยากไม่รู้จักจบ ต้องให้ทุกคนเนี่ยมีจิตสาธารณะคิดถึงส่วนรวมแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าคนอยู่ใต้น้ำจะให้เขาเสียสละอย่างเดียวนะถึงคราวต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันรัฐบาลก็ต้องช่วย องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็ต้องช่วยเออชาวคนที่อยู่เหนือน้ำเขาลำบากนะถือว่าเขาเสียสละอะไรที่เราเองไปช่วยเหลือเขาได้ให้มากหน่อยก็ต้องเต็มที่ต่างฝ่ายต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ดำเนินการให้เกิดความยุติธรรมภาพรวมประเทศเกิดการแก้ปัญหาทำได้ ข้อที่หกคือ ยินดีในเสนาสนะป่า ถ้าฟังนี้บอกเอ๊ะจะมาแก้ปัญหาแล้วให้ไปอยู่ป่ามันจะได้ยังไง ต้องจับตรง main concept ของมันให้ได้ คำว่ายินดีในเสนาสนะป่าในแง่การแก้ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย คือแต่ละคนต้องรู้จักสงบจิตใจสงบสติอารมณ์ว่างั้นเถอะปัญหาเกิดขึ้นไม่ละล้าละลัง ไม่ตกอกตกใจ ไม่เสียขวัญแต่นิ่งๆรักษาสติอารมณ์ตัวเองได้ แล้วก็พออย่างนั้นปั๊บสติปัญญาของเรามีเท่าไหร่จะสามารถเอามาใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ ขอให้นิ่งเถอะ แล้วค่อยๆดูกระบวนการแก้ปัญหาและช่วยกันคนละไม้คนละมือเดี๋ยวจะไปได้ ตรงนี้ดูเผินๆเหมือนไม่สำคัญจริงๆสำคัญมากเลยนะ ทุกคนอย่าตกใจให้นิ่งแล้วก็ช่วยกันเดี๋ยวสำเร็จ ข้อที่เจ็ดคือ เพื่อนสพรหมจารี ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่า คนดีทั้งหลายเนี่ยยังไม่มาให้มาเถอะมาแล้วให้อยู่เป็นสุข คือไม่มีการขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้ดิสเครดิตจะเอาชนะคะคานวางกลเกมการเมืองจะเอาสถานการณ์นี้ล้มฝ่ายตรงข้ามให้ได้เอาชนะทางการเมืองให้ได้ อย่าไปทำอย่างนั้น แต่ให้มุ่งประโยชน์ภาพรวมของประเทศเนี่ย คนดีมีฝีมือทั้งหลายเนี่ยเอาให้เขาทำงานสะดวกเราสนับสนุนเต็มที่เลย ในภาวะวิกฤตไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายรัฐบาลไม่มีสีไหนพวกไหนทั้งสิ้นแหละ มีสีเดียวพวกเดียวคือชาวไทยทั้งประเทศที่ต้องผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มี hidden agenda ในใจ อะไรที่เป็นผลดีต่อประเทศเขาทำถูกสนับสนุนให้กำลังใจกันเต็มที่ไม่มาขัดแข้งขัดขากันเอง ยังชอบอเมริกานะคือปกติเขาก็มีการต่อสู้ทางการเมืองการแข่งขันกันนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิด วิกฤตของประเทศขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาจะแพ็กเป็นหนึ่งเดียวกันเลย อย่างตอนเครื่องบินของผู้ก่อการร้ายไปชน World Trade Center ตึกสองตึกถล่มแล้วพุ่งชนเพนตากอนด้วย เท่านั้นเอง รัฐสภาอเมริกาประชุมวาระพิเศษ เสร็จเรียบร้อยปั๊บสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทั้งเดโมแครตรีพับลิกันเนี่ย มายืนเรียงแถวบนบันไดหน้า รัฐสภาอเมริกาคล้องแขนกันทั้งสภา ร้องเพลงแสดงถึงความสามัคคีของ ตัวแทนประชาชนอเมริกาทั้งประเทศว่าจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้สามารถก้าวพ้นภาวะวิกฤตนั้นไปให้ได้ พอภาพนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราคิดดูสิความรู้สึกของประชาชนอเมริกาทั้งหมดคือขวัญกำลังใจเกิดเลยรู้สึกว่าตัวแทนของเขาผู้นำผู้บริหารประเทศของเขาเนี่ยกำลังสามัคคีกันระดมความคิดแก้ปัญหาประเทศอยู่ แต่ถ้าเกิดในสภาถึงปั๊บฝ่ายค้านบอกนี่รัฐบาลทำผิดไปยุ่งผู้ก่อการร้ายมากไปเห็นไหมเขามาเอาจรวดเอาเครื่องบินมาชนตึกเราพังไปแล้วเนี่ยอย่างนี้ถูกต้องแก้นโยบายต่างประเทศมานั่งทะเลาะกันเนี่ยฝ่ายข้าศึกก็นั่งอมยิ้มหัวเราะกันท้องกลิ้งเท่านั้นเอง แต่พอเขาทั้งหมดเอาเรื่องส่วนตัวออกไป เรื่องหมู่พวกออกไปตอนนี้ทุกคนเอาโจทย์ใหญ่คือประเทศชาติเป็นตัวตั้งแล้วสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นเองพลังมันเกิดมหาศาล ยังมีอีกหลายกรณีเป็นตัวอย่างนะ อย่างเช่นตอนที่ สมัยรัฐบาลจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ย สถานทูตอเมริกาในกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านถูกยึด จริงๆมันผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะสถานทูตเป็นสิทธิ์ของประเทศนั้นเนี่ย สถานทูตอเมริกาก็ถือว่าเป็นขอบเขตหนึ่งของอเมริกาแต่ปรากฏว่าถูกฝ่าย หัวเอียงซ้าย นักศึกษาชาวมุสลิมที่หัวเอียงซ้ายนี่เข้าไปยึดสถานทูตและจับเจ้าหน้าที่ทูตอเมริกาเป็นตัวประกัน นานเป็นปีเลยนะ อเมริกาตอนนั้นเพิ่งเสร็จศึกเวียดนามใหม่ๆยังไม่พร้อมจะเปิดศึกใหม่ ถ้าไปทำตอนนี้สงสัยเอาทหารลุยเข้าไปแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายอ่ะทำอย่างนี้ได้ไง สุดท้ายก็หาทางออกเลยที่ว่าจะส่งเฮลิคอปเตอร์เอาทหารหน่วยรบพิเศษเข้าไปจู่โจม แล้วก็ช่วยเอา ตัวประกันชาวอเมริกันออกมา ก็ไปฝึกซ้อมในทะเลทรายเสร็จจะเตรียมเข้าจู่โจมเนี่ยเพื่อจะชิงตัวประกันออกมาท่านเอง ระหว่างดำเนินการตามแผนเกิดข้อผิดพลาดเครื่องบินของทหารหน่วยรบพิเศษชนกันเอง เฮลิคอปเตอร์ตก ถือว่าเสียหน้าประเทศมากเลยนะ หาก ฝ่ายค้านอเมริกาเนี่ยคิดจะเอาจังหวะนี้เนี่ยโค่นรัฐบาลดิสเครดิตรัฐบาลก็สามารถไปอภิปรายโจมตีได้อย่างดีแต่ปรากฏว่า ตอนนั้นฝ่ายรัฐบาลคือเดโมแครตรีพับลิกันเป็นฝ่ายค้าน ไม่มีใครหยิบเรื่องนี้มาอภิปรายในรัฐสภาเลย เพราะมันไม่ใช่การเสียเครดิตของรัฐบาล มันเป็นการเสียเครดิตของชาวอเมริกันทั้งประเทศเลยเนี่ยมันอายชาวโลกเขา แค่จะไปช่วยตัวประกันยังช่วยไม่ทันสำเร็จยังไปไม่ทันถึงเฮลิคอปเตอร์ชนกันเองตกเนี่ยมันก็แย่แล้ว ถ้านั่งมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีกันเองอีกมันยิ่งแย่กันไปใหญ่ อายชาวโลกเขาสสฝ่ายค้านรู้ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปอภิปรายเมื่อไหร่คนจะเสียคือฝ่ายค้านเองนั่นแหละเพราะคนอเมริกาจะไม่เอาเลย บอกทำอย่างนี้ได้ยังไง เสียชื่อเสียงประเทศ อายชาวโลกเขาสสฝ่ายค้านเองก็รู้ถึงอารมณ์ของสังคมชาวอเมริกัน แล้วก็รู้สปิริตของประเทศด้วย รู้จักคำว่าสปิริตเขาไม่เอาเรื่องนี้มาโจมตีกันเลย ไม่ใช่เขาเอาไม่โจมตีอย่างนี้คนจะรู้ความบกพร่องรัฐบาลเลย ประชาชนรู้เต็มอกเลือกตั้งสมัยต่อไปจิมมี่คาร์เตอร์ก็ไม่ได้ แต่ไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาโจมตีกัน มันเป็นประเด็นใหญ่จนคนรู้กันเต็มอกอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดซ้ำ ถ้าไปพูดโจมตีรัฐบาลก็เหมือนกับไปเข้าทางเป็นตัวแทนของฝ่ายผู้ก่อการร้ายมาดิสเครดิตรัฐบาลเนี่ย ไม่เอา อย่างนี้เป็นต้น คือไม่เอาประโยชน์ของหมู่ของพวกมาเอาชนะคะคานจนกระทั่งว่าจ้องดิสเครดิตจ้องทำลายกัน แต่อะไรที่ทำดีทำถูกหนุนกันไปเลยเพราะตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์จะเอาชนะทางการเมืองแต่เป็นสถานการณ์ว่าจะเอาประเทศชาติให้รอดได้อย่างไร ต้องเอาประโยชน์ที่ใหญ่กว่าคือประโยชน์ของส่วนรวมของประเทศชาติประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน นี่คืออปริหานิยธรรมข้อที่เจ็ด ถ้าได้อย่างนี้แล้วแล้วก็จะกี่วิกฤตเนี่ยเราแก้ได้ สามัคคีกันเมื่อไหร่ คนละไม้คนละมือทำตามหลักอปริหานิยธรรมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเนี่ย ทุกปัญหาเราแก้ได้ ขอให้ใช้วิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์เถอะแล้วช่วยคนละไม้คนละมือฟื้นฟูประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้ได้ เจริญพร